สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสวมินทร์ นลินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 30 สิงหาคมครับ จากแผนที่อากาศจะเห็นว่า พายุหนองฟ้ากำลังจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบนครับ และจะอ่อนกำลังลงและเคลื่อนที่ผ่านภาคอีสาน ภายในวันที่ 30 คืนนี้ถึง 31 ตอนเช้าครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมเราจะเห็นได้ว่าแม้ตัวพายุปลายฟ้า จะยังไม่เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามนะครับ แต่ตัวเมฆก็ได้ปกคลุมทางภาคอีสานทำให้มีฝนตกกระจายทั่วทั้งภาคเรียบร้อยแล้ว จากเรดาร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเมฆยังปกคลุมและมีฝนตั้งแต่ช่วงเช้า และขณะนี้แม้ช่วงบ่ายไปแล้วก็ยังมีเมฆปกคลุมอยู่นะครับ คาดว่าจะมีฝนตกตลอดทั้งวันครับ จากเรดาร์สกลนครจะเห็นว่าตัวเมฆเคลื่อนที่เข้ามาจากทางทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับ คาดว่าจะค่อยๆฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ และจะครอบคลุมจังหวัดมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผ่านวันที่ 30 ไปและเข้าวันที่ 31 ครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงนะครับ คาดว่าจะมีฝนร้อยละ 80 ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ข้อควรระวังให้ระวังฝนจากการที่ฝนตกสะสมนะครับ อาจจะทำให้มีน้ำท่วม น้ำรอระบาย หรือน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากครับ โดยอุณหภูมิจะต่ำมากๆในช่วงทางตะวันออกของภาคนะครับ เนื่องจากโดนฝนตกสะสมตลอดทั่วทั้งวันสำหรับคำเตือนของภาพคำเตือนของกรมนะครับ จะเห็นได้ว่า แม้ตัวพายุหนองฟ้าจะยังไม่เคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง แต่ก็ทำให้มีผลกระทบทำให้ฝนตกทั่วทั้งภาคแล้ว และแม้การที่พายุหนองฟ้าเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งแล้วจะลดลงกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันแล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็ตาม แต่เนื่องจากตัวหย่อมและตัวดีเพรสชันเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ภาคอีสานจะทำให้ฝนตกหนักขึ้นนะครับ แม้ว่าตัวพายุจะมีกำลังลดลงสำหรับวันนี้ขอจบการพยากรณ์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน